เขา เขาบ่ล่ะ ได้บ่ โอ้ย พุ่นโดนหนึ่งโดดเอา โอ้ มาลุ้น มาลุ้นกัน มาลุ้นกันครับ โอ้ นี่ โอ้ พี่น้อง สามตัว สามตัว โอ้ สุดยอด สุดยอดครับ สุดยอด
หมู่พวกคนในวันที่ 15 นี่ล่ะพี่น้อง เซียนหม่ำสิพาพี่น้องลงจับปลาบึก
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน มื้อนี้นะครับ แสนสุขชาแนล พามาชมบรรยากาศการหาปลาอยู่บ้านโนนแดงเด้อครับ อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ เฮาก็มาเยี่ยมชมบรรยากาศเบิ่งครับ สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
เป็นจั่งใดครับ มาแต่ไสเนาะ
มาแต่กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เนาะ
ค่ะ
สะดุ้งแม่นบ่ครับมื้อนี้
สะดุ้ง
มันน้ำมันเลิกบ่ปลาสิเป็นจั่งใด
เพิ่นในอันนั้นเพิ่นก็ว่า 2 เมตร 50 นี่แหละครับ เมตร 2 เมตร ก็สิพอได้อยู่ดอกติเนาะ
ลงบ่ได้แล้ว
<laughs> อันนี้ต้องถามเขาเจ้าอีกเทื่อนึงเด้อแม่เด้อ
แม่น
ครับ เอามันหมานครับ กินข้าวกินหยังแล้วตัวล่ะ
ค่ะ
ครับผม ครับ
มา มา กินข้าวครับ
เอา
มา มา มา
โอ้ ครับ ครับ
บรรยากาศหนาวๆ
ครับ ครับ เอาหนาวๆ มันหมานครับ มาแต่ไสคุณพ่อ
ผมอยู่สารคามเนี่ย
สารคามติครับ โอ้ ใกล้ๆ เนาะ
ครับ ครับ
เอา มันหมานครับ มันหมานครับ มาชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ ทางพี่ครับ บัดนี้ กินข้าว เออ ครับ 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 เอาแซ่บๆ
มา มาอยู่
ได้ลงแพแล้วลงริมฝั่งละพ่อมื้อนี้
ลำโพง
โอ้
ลงแพ
แพบ่ครับ 400 เนาะ
400
ครับผม เอา มันหมาน โอ้ มีแนวแก้หนาวอ่ะตอนนั้น
แก้หนาวว่ะ
ครับผม
โอ้ยเนาะ
ครับผม สวัสดีครับ ยังไงเนาะมื้อนี้ ช่องแสนสุขชาแนลเด้อครับเด้อ ช่องแสนสุขชาแนล ฝากติดตามแหน่เด้อครับ
ช่องเดียว ช่องเดียว
แสนสุขชาแนลครับ มาแลงมาชมบรรยากาศ
การลง
ปลา โอ้ แต่ว่ามื้อนี้ลมเนาะ เย็นๆ เนาะเนาะ
ทั้งลมทั้งเย็น
นี่ครับ แสนสุขชาแนล
ทั้งลมทั้งเย็น
ฝากติดตามนะ ให้ดังๆ คือเขาเจ้านะ เอา โอ้ย พูดได้กี่กับโพดนะ คือเป็นแต่แซ่บ <laughs> พี่น้อง
โอ้ย อยากจะกิน
เด้อครับละ นี่ละ นี่ละ มันหนาวเนาะ
หนาวคือว่าแล้วล่ะ
เอา มันหมานทุกคน เอาครับ หาเบิ่งบรรยากาศก่อนเด้อครับ
อย่าเฝ้า อย่าฟัง อย่าเฝ้า สมมุติน้ำมัน
พี่น้องครับ เห็นบ่เบิ่นไปแล้ว กำลังเซียนแพเพิ่นกำลังลง โอ้ ลม ลม ไปไหนมานำหมู่ตัวนี้ วานสิบ่มาเว้ย
บ่แม่นมานำหมู่ได้มาก่อนหมู่
มาก่อนเลยผมมาแต่เด็กเลยครับ
ได้ตี 2ตี 3 หมดเลยนี่
พุ้นน่ะ
แม่น
มานอนอยู่พี้เลย
ว่าครับ มาเรื่อย
บ่
มาเรื่อยๆ
โอ้
แต่ว่าออกจากบ้านแต่พุ้น
เฮ้ย มาอยู่บ่ ผู้ติดตาม
บ่ครับ ไปอัน ถ้าเอ่ยไปอัน
มอบตัว มอบตัวติ เออ มาจากคนหั่น ทีมบ้านเฮา
10 กว่าคนนะ 11 คน
โอ้
ครับ คนพันหนึ่ง
10 กว่าคนหมดแล้วติ โอ้ เอา มันหมาน
คุณพ่อสุบรรณ ครับผม ว่าจาในเรื่องผู้ปานาเป็นจังได๋หน้าพอนะครับเนาะ บั้งไฟขึ้นทะยานขึ้นฟ้า อีพ่อจะคอยเปิดได้พอดู ปี 67 ลงมา
เอา มันหมานทุกคนครับ มันหมานทุกคนครับ
ผู้ใดได้ตัวใหญ่มีคนซื้อนะครับ มีรางวัลให้
หาแหไว้โดนเนาะ
ครับ ปลาตัวใหญ่เอามานะครับ
เอามาลุ้นครับ บาทแรกพี่น้อง
บ่ถึงแล้ว บ่แตกไหม
ครับพี่น้องเอ้ย ค่าเงียงบัดนี้ ผู้ที่สองครับ สองดิ้น <laughs> เพ่งเกี่ยวไปไหน หักเงียงก่อนเด้อยาย มันยังบ่เกี่ยวไปไหน เอา
มันสิปักมืออย่าง ครับ
มาลุ้นคุณยายกันนะครับ ว่ายังเอาวันใดอยู่
โอ้ ให้เพิ่นได้นะเถอะ ปีหน้าปีนี้ให้เพิ่นได้คนมาลงหลายๆ
พี่น้องเอ้ย สะดุ้งมื้อนี้เด้อ
บรรยากาศบ่ดีเนาะ
โอ้ย หุ่นโดดตุ้มตามตุ้มตามเลยครับ มันโดดออกเพิ่นว่าหั่นเนี่ย โอ้ เหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังสอง โดดออกตัวหนึ่งยังสอง
โอ้ย
ว่ามันสองดิ บรรยากาศบ่ดีเนาะ
โอ้ย หุ่นโดดตุ้มตามตุ้มตามเลยครับ มันโดดออกเพิ่นว่าหั่นเนี่ย โอ้ เหลืออีกตัวหนึ่ง
ยังสอง โดดออกตัวหนึ่งยังสอง
โอ้ย
ว่ามันสองดิ
เอา ผู้ใดล่ะสิเอาขึ้นก่อนกัน
2 ปียังลงเทื่อหนึ่งจังซี่ล่ะ
สองสาม มันได้ไว้
ไหนล่ะ เออพี่น้องสองโตมันต้นน่ะนะแม่นบ่
ไงบักคักตัวเดียว
สองหรือสามบ่ครับมัน
คือสอง
สองตัว
โอ้ย
โอ้ยว่าแต่ข้าเจ้าบ่ได้หลายได้หลาย
นะครับเบิ่งเด้อ
โอ้ยมีแต่เจ้าละว่าเพิ่นบ่ได้
คุณน้องครับเสียแดงหมดนะครับ
ให้เพิ่นได้แน่ๆสองตัวค่ะ
อยู่โฮมไผ่ครับ โอ้อันนี้แห้งเด่นแห้งครับ
นวลจันทร์ดิ
อยู่บ่ล่ะอยู่บ่
จักตัวเนาะเดี๋ยวนี้
อยู่
ว่ามันบ่สองกับสาม
สอง
สองสามหมดแล้วว่าปลาจีนโอ้ยบ่น่ะพี่น้อง
แล้วนี่หาง พุ่น แล่นหลวดหลวดอุ้ยเป็นตาปีกำลังใจเนาะ
มันโอ้ยแต่อ่อนสัน
ให้เพิ่นได้เด้อทอว่ามันสามพุ่นที่ท่าน นวลจันทร์ก็มีสวายก็มี
สามพุ่นแล้วโอ้
นั่นเท่านั้นเฮ็ดง่ายว่ะ
เนี่ย เอาเมียบ่
พี่น้อง
นั่น
โอ
เขานี่เรา
้
แนวตักเราบ่นั่นเราอยู่ใกล้
ใช่หน่อย
มัน
เขานั่นแนวตักดีแล้วนั่น
มันบ่แม่น
แม่น อันนั้นปลาจีนลงแล้ว
เอาอีกแล้วครับเนี่ยเอาอีกแล้วนะ
นั่น
เหลืออีกตัวนึงโอ้ให้พี่น้องเฮาได้ในดอกผู้เอ้ย ปีรุ่นเพิ่นก็มาหลายปีรุ่นเพิ่นก็มาหลายได้เงินได้คำ
เอ้ยปลาแม่
โพดแล้วโพดแล้วพี่น้อง
ที่อยู่เขาเจ้าไปอยู่เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวนี่
ไหลไหลป่ามาปีนั้นสะดุ้งอยู่ตะพันนะ หมู่นี่เป็นแหเบิด บาดนี้
หมูแหเพิ่นลงไปกวนเพิ่นกวนหน่อย
แม่นกวนหน่อยก็สร้างมัน
ปีนั้น
เพิ่นแยกไปโซนเอาอีกแล้วนะวันแล้วแม่นบ่ครับเนี่ย
บ่ตัวสามนี่นั่นน่ะ
วันแล้ว
พี่น้อง
สามตัวพุ่นน่ะ
ผ่าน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 
ถ้าก้อนได้สองเป็นห้าแล้ว ก้อนนั้นแล้วต้องได้
บัตร 400 400โอเคเลยผ่านเนาะ
มาเบิ่งแล้วบ่จังเมีย 400ตินี่ผ่าน
โอ้นี่ โอ้พี่น้อง
สามตัว
เอามาให้ยักตัวนั่นน่ะ
สามตัวโอ้สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด พี่น้องเพิ่นสิปลดได้บ่เนาะบัดนี้
ไหวหนึ่ง ในสามเขาฟังเลยพอเขา
ว้าวตัว
เขาจังได
มาเสียวซอย
เต็มแพ้เลยครับ
เขาเจ้าเอาลงแต่หัน
หูจักอยู่ล่องหลุมเพิ่น้
เฮ ย
คอยเฮ็ดเอาได้คุ้มค่าแล้ว
โอ้โหโหโหป่านนี้
ปลาใน4-5 โลบ่ได้นะแต่ละตัวเนาะ
สำหรับพี่น้องเสียนแห
ป้าดพี่น้อง
เอามาให้ยักตัวเนี่ยเอาบ่เท่า
ทุกใครทุกชมรมทุกขนาดเนาะ
บ่เอาไปหยังอยู่เฮียน
ขึ้นจากน้องนี่แล้วก็มือเอิญโอกาสเพิ่น
พี่น้องเอ้ยมันจะเอาขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้
เป็นน้องของน้องชลาศิลปินเดียวบ้านสีฐาน น้องยาวิทย์ประชาชนซื้อน้องเพิ่นเนาะ
ป้าดพี่น้องเอ้ย
มีผู้ใดรางวัลปลาใหญ่
จัดสีที่
โอ้ยโดด
ไปโอ้ย
อ๋อติดหนองแยงก็มีพี่น้องเอ้ยมันลุ้นน้ำมันอยู่หนองแยงเอา ติดแยงนอกสะดุ้งเด้อครับอันนี้สะดุ้งยังว่าหมานนะฮะน่ะเอาเลยเอา
เออมันติดแย่ง
ติดขึ้นแยงเลยซื่อ
สวด
เขา
เอาบ่ล่ะ
ได้บ่โอ้ยพุ่นโดนนึงโดดออก
ออก
เสียนแหเสียนสะดุ้งทุกใครทุกชมรมทุกขนาดนะครับ
สวน สวนหัวสวนหัว
โอ้ มาลุ้นมาลุ้นกันมาลุ้นกันครับ มันอยู่นองแหแยงถึก
โอ้ยมาถึง
แยงถึกสะดุ้งเพิ่น
เออ
นี่ จังซี่เด้
โอ้
เอาใจซอยบักคัก
นี่คนสิหมานจังซี่ล่ะ
มัน ก็ได้
สะดุ้งยังว่าหมานมากเด้อ
ตัวนึงว่าหันนั้นมันคันมันเล่าเอาลงท่านมันเล่าเขา
ตัวนี้สองนี่นั่น
คุณยังจังครับเอ้ยพี่น้อง
เอาเมียมาไหนดอก
ตัวนั้นได้นวลอันปลานั่นสามตัวคนเดียว
ปลาในสามตัว
ปลาใน
รุ่นตัวนี้ครับ
สามตัว ตัวเงี้ยงนั่นตัวหนึ่งเป็นสี่คุ้มแล้ว
นี่ครับนี่ครับ โอ้ โอ้ เอากองเชียร์กองเชียร์ไฟใหม่แล้วครับค่าเชียร์เพื่อน
ค่าเชียร์ไฟใหม่
ค่าเชียร์ไฟใหม่แล้วกองเชียร์
ปีนั้นก็มาเอาอยู่นี่ละลูกชายมาก
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาเอา
คักคักคัก
ไปเด้อมันบาดมือเด้อ
ปลาจังเลย
ยังงาม
โอ้ปลาโดดครับ
โอ้โดดออกพี่น้องเอ้ยโอ้ยพุ่น ไปไหวไงครับ ปลาไอหรือปลาจีนบุ มาลุ้นเพิ่นนี่ครับลุ้นเพิ่นนี่โอ้โดดออกตื่นสะดุ้ง
ขออนุญาตปิดทำการสนธยาพระเอกไหลนะครับ5 โมงเช้านะครับ
นะครับ
รางวัลปลาใหญ่ของเรานะครับ 1,000 บาท500 บาทและ300 บาทนะครับฝากความเป็นตอนน้องด้วยพี่น้อง
เอาโอ้ยปลาเทโพ
รางวัลปลาใหญ่ผู้ใดได้ของใหญ่พี่น้องครับอย่าจะไปฆ่าเรือบงเรือใจนะพี่น้องเด้ออย่าจะไปลูกไปข้ามอยู่หันนะครับโอ้ฟังขนาดของใหญ่ขึ้นบานนี่พี่น้องเอ้ย
เอาเก็บเอาเก็บเอา <laughs> มันค่าเงียงมันเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยปลาค่าเงียงมันเอาหาวิธีเอา นี่แหละครับโอ้บอลยกโอ้ย ยกไหมครับยกหามันยังอยู่ อยู่นี่ละอยู่นี่ละ แต่เสียดายนะ เอื้อนคนเอื้อนคนแล้วปลาเอื้อนแล้ว
คนมายายาป่า
ดูนะครับผมนะ
เสียแดงโดดอยู่ข้าง
ยังเอาวันใดอยู่พี่น้องค่าเงียงปลาเทโพ เพิ่น เอารุ่นกันนะมันโดดขึ้นมาหันครับพี่น้องเนี่ย เอาเฮ็ดยกครับ โดดขึ้นแล้วโดดขึ้นแล้ว โอ้ เอาตักซอยกันผู้ช่วย เขาได้เปรียบตรงนี้แล้วเขาจะฟัง โอ้ยได้ไหม ตัวพุ่นครับตัวพุ่นโอ้ยโดนอีกแล้วนะ
คนนี้มาขั้นได้ยุบขาตัวเดียวน่ะ
<laughs> โอ้ยตัวเก้าอีกแล้วเนี่ยแหแหแห แหทื่นเอาแหทื่น พี่น้องครับเทโพจอยางมันต้องใช้วิธีสูบซะก่อนครับ <laughs> พี่น้อง โอ้ย พวกน่ะ สามตัวเลย โอ้ย เอา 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 เดี๋ยวครับ สามตัวเลยครับพี่น้อง โอ้ย จะมา
คนแห่แพ 400 เดินฝั่ง 200 สะดุ้งฝั่ง 200 สะดุ้งโต๊ะ 400 เนื้อบอน 16 ไร่ แบ่งโซนสะดุ้งเนาะพี่น้องเนาะ
เอาอีกแล้วพี่น้อง พี่น้อง ขอลุ้นตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ย มันใหญ่เลยมันก็เอาอีกแล้วครับเนี่ย
รับประกันปลาทางคุณเด้อ บ้านบึงแก
ปลาเทโพ
ตำบลโนนทอน อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ปลานิลตะเพียน นวลจันทร์ ปลา ปลา ปลา
สูบอยู่ครับ เทโพจ่อยางมันเสียบจึกเขาเลย ยางหัว ตอนนี้บ่เลี้ยงนะ
วันที่ 11 เวลา 15 วันที่ 11 ตำบลคำดอกแก้ว อำเภอห้วยเม็ก จับกุ้งจับปลา คนแห่แพ 400 สะดุ้ง 500 เดินฝั่ง 200 กราบเรียนเชิญทุกท่านทุกคนทุกคณะเนาะ ครับผม ตอนนี้อีกน้องหนึ่งวันที่ 4 เมษายน ขอเชิญร่วมติดตามความกุศล ณ หนองอ้อ บ้านโชคชัย ตำบลหัวขัว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปลามากมายหลายชนิดเนาะ วันนี้อดีตและผู้ช่วยการ ขึ้นแห่แพ 300 เดินฝั่ง 100 พี่น้อง บ้านน้อง
ถืกอยู่ แต่ว่าคันผู้ใดปลดได้เร็วๆ เนี่ยก็โอกาสได้หลาย โอ้ นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่ครับ เนี่ย ปลาจีน
2-3 บาท 4 บาท 5 บาท
โอ้
นี่แหละ บ้านสีฐานนี่แหละ
เป็นปลาอีหยังต้น
ปลาจีน จีนครับ
ปลาจีนบ่
2-3 โลอยู่ดอกตัวนี้ 2 โลขึ้น
ลืมโทรศัพท์ก็หลับบอกอยาก
นี่บ่ อันนี้บ่ เออ
สีฐานคือว่าไปเขียนอะไรก็ติดไปหาหมอดู
เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ตั้งรายการเลย ตั้งเฮาคือว่าเอาหยังไปพุ่น มันเต็มก่อนบ่ เออ ไปล่ะ โอ้ พี่น้อง ได้ไง เออ มีลุ้นรางวัลใหญ่ มีลุ้นรางวัลใหญ่ โตว่าหันมันได้ไป 7 โล 6 ว่าซั่น โตนี้ก็มีโอกาสเนี่ย
เอามารับลุงเอ้ยบัดนี้ก่อนที่อำลาพระจากด้วยวันก่อนที่เดินทางไกล ประจำจุดหนองอ้อคอยบ้าน สีฐานตำบลดงดึงอำเภอกรมราชไสยจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ยเอาแม่เอา
แต่เจ้าผ่านไม่ค่อยกล่าวมาดู
หามันวนมา บ่แน่เด้บ่แน่เด้เสด็จเขา
เยอะพร้อมเพียงไหน
ก็จะที่ฝากไว้
เต้นแต่ออก
แบบสองแบบสองกบสามกบพุ่นอะไรเนี่ยพี่ดู กราบขอบคุณสำหรับเครื่องเสียงที่พอเกลือนะครับเนาะ เป็นเดินทางเป็นทางไหนก็บอกให้ดอกนั้นอู้จักการเป็น
โอ้ยไปพุ่น
ประชาสัมพันธ์นะ
ได้ตลอดต้น
<laughs> เออ
เป็นรับทุกงานนะครับนอกไก่เอาลูกเป็นไข่จังที่หมาเอาลูกเป็น
แต่ละตัวสองตัวแล้วได้ตลอด
เอ้ยครับพี่น้องละเนี่ยเสียเขียวเนี่ยเอาอีกแล้วหมานอีกแล้วเนี่ย
ตัวจังที่ เมีย หนีน้ำผู้ชายจังที่ประกาศให้เป็นจัดงานให้ด้วยก็ฝากตอนพี่น้องสำหรับเครื่องเสียงอีพอเกียร์ของเรานะครับสามถุง50
ผู้ใดปานไหนไงบ่เอาขึ้นได้เยอะพุ่น หาจังหวะอยู่
บาทเท่านั้นเดี๋ยวพี่น้องด้วยพี่น้องสนใจอยากได้เกียร์ไปกินนะครับนะ
กินบักถั่วดินไหมนั่ง กินบักถั่วดินต้มไหมลูก
ครับปลาไหนไงครับ
รับประกันความเข้มนะครับอันไหนก็เข้มเอาละฟาดหนาละเวทละวานะเอาจากนี้ที่พอ ลูกตลาดที่นี้เด้อบันนี้เด้อกราบขอบคุณหลายๆครับ ไปผู้ชอบผู้ชอบเด้อ เอาชอบเล่นปลาจะเป็นน้องปลา โชคดีโชคดี
เอามาดูกันครับเซียนโอ้ยจกเงือบมาเลยพุ่นพี่น้อง
โอกาสหน้าเจอกันไหม จากน้องเสลาศิลปินเดียว
เพิ่น บ่มีแนว
ต่างคนต่างมาต่างคนต่างมาพบปะกันนะสิละพี่น้องคนไทย
เอาเพิ่นบ่มีแนวตักบ่ โอ้แนวตักเอาขึ้นมาฟังแล้ว
ที่ใส่ก็เป็นพี่เป็นน้องกัน้
เอ ยพี่น้อง
ยกมือไหว้ทักทาย
บ่มีแนวตักอีกอุ้มจกเงือบเลย
เอาเพิ่นได้เต็มกะละมังน่ะเนาะ
เพิ่นเอาขึ้นมาไว้เห็นบ่
เพิ่นได้ขึ้นแจกขึ้นมาไว้
โอ้พี่น้อง
สองกะละมังแม่
ขอเชิญร่วมจับปลา
งมได้สองกะละมังแล้วแนวตักก็เลยบ่อยู่
เพิ่นได้คักกันแล้วเพิ่นน่ะ
พุ่น ตัวนี้ก็เลยต้องจกเงือบเอาซะกัน
ชาตำบลน้ำอ้อม
มือนึงก็วางบ่ได้วางสะดุ้งบ่ได้
จังหวัด ขอนแก่น ปลา2 ปี สะดุ้งโต๊ะแห่แพ้ 400
มีแล้วเมียแล้ว เมียนปลา
เอ้ยพุ่น
แห่ฟังสะดุ้งฟัง200
เข้าได้บ่น้องบัดน้อ
ซาเด้อ
อยู่ในน้ำก็มีเพราะเอาขึ้นมาอยู่ก็มี
ไปอยู่ถึงหม่องคักเนาะ
อยู่ได้
เออพี่น้องบ่ล่ะพุ่น้
โอ ยสิบ่3 โลอยู่บ่
เอาเออถั่ว แต่มัน พี่น้องมาเบิ่งผลงานของเพิ่นเด้อผู้เพิ่นออกปานไหนกันบ้างหั่น
ตึกเข้าไปห้างเข้าไป ปลาตัวน้อยตัวใหญ่เอาใส่ถุงไว้ กลับไป
โอ้ขออนุญาตบาดคำเด้อป๊าดใส่ผลงานอีแม่
บ่ได้กี่ท่านตึกกี่ท่านวันก็บ่ได้กิน
เพิ่น เบิ่งครับนี่
เป็นว่า
มีน้ำแข็งบ่ล่ะครับ ป๊าดโถ่
ตึกเข้าไปห้างเข้าไปตัวน้อยตัวใหญ่เอาใส่ถุงกลับบ้าน
นี่แหละครับผลงานเพิ่น ได้มาสองลังแล้ว แม่นบ่ <laughs>
อันนี้ถ้าสดๆบ่ครับ
ครับผม พี่น้อง
เป็น
นวลจันทร์ตัวเนี่ย
เพื่อนนะพี่น้องเด้อบ้านสีแผงน้อง
เป็นบ่
นวลจันทร์นี่
ยาเรื่อง ของน้องเวลา บาวศิลปินเดียวผู้ไปว่าพอแบมไปเมื่อกี้นี่แหละฝากน้ำเด้อพ่อเด้อเพิ่นว่า
นวลจันทร์ปลาจีน
เว้าให้น้ำเนี่ย
เทโพ นะครับ
หรือว่า
อย่า หน้าเจเรียนมาไปเลยครับ
วันที่ 9ของใดน้องนั่นน้องนี่ก็จดไว้เด้อมาเฮซีเส้นแฮนะ
พี่น้องเอ้ย
ยังหาเคลียร์โทรศัพท์จดเบอร์โทรไปนำ
พิมพ์แล้วครับสามีเพิ่นแฟนเพิ่นแม่นบ่ครับ
เตรียมได้นำพาส่วนกันไปหาอยู่หากิน
เพิ่นพี่น้อง แฟนเพิ่น
หาปูหาปลามาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเด้าได้
ผู้เพิ่นยกปลาจีนกันว่าหั่นล่ะ
บ่เดามันก็บ่ได้ลูกพี่น้อง เป็นจังไดเนาะตีเอ้ยก็พอมันอยู่ทางไหนเนาะ
อู้
ได้ของไงบ่
อยู่
พี่น้องรางวัลปลาใหญ่กำลังรออยู่เด้อเอาขึ้นมาสั่ง
นั่น เห็นบ่ครับพี่น้อง
ใช้มีปลาใหญ่เอาลามไว้ผูกไว้แพ้ไว้แหค่าแหบ่ทันปวดก็เอาขึ้นมาสั่งเอารางวัลค่าน้ำมันกลับบ้าน ค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่ายต่างๆคือมื้อไปใช้มาใช้น้ำมันก็แพงเนาะ หลายคนแต่รถคันเดียวกันก็ได้บ้านหนึ่งมารถคันเดียวกันก็ดีขึ้นมาเช้าทีมงานพอจิต เดินทางมาจากบ้านดอนเงินหรือว่าบ้านโนนสูงบ้านหนองไผ่ ส่วนเพื่อนกันมารถคันเดียวหรือว่าทีมงานเซียนหม่ำเดินทางมาจากบ้าน หลายๆบ้านทั้งที่ยื่นเนาะบ้านหนองแวง บ้าน หมู่พวกเพื่อนบ้านบักหญ้าเนี่ยวันที่15นี่แหละพี่น้องเซียนหม่ำปฏิภาณพี่น้องลงจับปลาบึกไปหาปลามากินใช้สงกรานต์วัดครั้งครอบครัวไปหาปลามาสู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า บ้านลุงเอ้ยผู้มีที่ต้องการพอเบอร์มากองอำนวยการเมื่ออยู่ใส่เนาะ เราไปทำธุรกิจบางอย่างอยู่มั้งอยากมา ได้ปลาใหญ่ก็ขึ้นมาเด้อสะดุ้งก็ถือดีดีเอาถึงอีกแล้วเย้ยเอางัดขึ้นเย้ยโอ้ถึงพระเย้ยโอ้ถึงทั้งไตทั้งท้องเอาขาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัวโอ้ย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 สามตัวโอ้ยโอ้ย
เห็นแล้วครับผลงานเพิ่น เต็มแล้วเด้อครับเนี่ย
โอ้ยปลาเมียผู้ใดมาบานแต่เมื่อแรงยองให้เราในเรื่องนั้นนะ เอาตักเย้ยตักโอ้มีสะบาทเดียวมันเป็นมูตัวนั้นน่ะปลา สามสี่ตัว
ถ้าเงียงระวังเอาเด้อครับ
เย้ยทั้งถือทั้งไตทั้งเทิงงัดถือถือ
นี่แหละได้แต่ว่ามันปลดยากปลาปลดยาก
ถือปลาไง เอาปลาเข็งหน่อยอีกเลย
ปลา พี่น้องล่ะ เต็มแล้วครับนะ อันนั้นก็เต็ม
ปรารถนาเลยปลาอันเนี้ย
มันเอายากมันจับเฮาบ่หักยังต้องระวังมันยามเพิ่นดิ้นบัดนี้ซิดบับเลยบัด รุ่นอีกครับรุ่นอีก